สวัสดีค่ะพี่น้อง มายายมาตำน้ำจิ้มน้ำยายเร น้ำจิ้มแป๊ะซะพี่น้อง ที่มีพริกสดมีกระเทียมใส่ก่อน พริกแดง พริกสดแต่เอาพริกแดงเลยพี่น้อง ตำน้ำตาล น้ำตาลใส่ลงน้ำกันเลยพี่น้องนี่เวลาเขา ตำพริกนี่ตำพริกกระเทียมน้ำตาลเราใส่ลงไปเลย สุโรดตำใส่กันไปเลย แล้วก็ใส่ถั่วป่นพี่น้องโอ้ถั่วตัด ถั่วพี่น้อง ตำใส่ ยายสิใส่ถั่วยายบ่ใส่ถั่วขั่วยายใส่เป็นขนมถั่วตัด อ่ะพี่น้อง เนี่ยตำแล้วก็ต้มน้ำให้มันเดือดพี่น้องเขาก็มาผสม หรือว่าสิเฮ็ดอันแบบว่าเอาน้ำดิบก็ได้พี่น้องอันนี้เขาจังเอาไปตั้งไฟแต่นี่ยายเฮ็ดแบบน้ำเดือดเลย น้ำเดือดจังมาคนใส่กัน มันเฮ็ดได้สองแบบ ล้างพวกมันเกลือ ใส่น้ำตาลอีกพี่น้องมาหวาน น้ำจิ้มมันต้องหวานหวานเปรี้ยวๆ อ้าว น้ำมะนาว อืมพี่น้อง แล้วก็ ซีมเบิ่งเนาะค่ะว่าเสียรสเปรี้ยวบ่เปรี้ยวใส่น้ำปลาพี่น้อง เติมนัว จะแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง นี่แหละนี่ น้ำจิ้มแป๊ะซะยาย สูตรยายเร นี่พี่น้องเอาหอมโรย หอมหนานี่หลายหลายบานยายถือนำ โรยหอมได้หลายแห้งแซ่บ น้ำแป๊ะซะ โอ้น่าอร่อยอร่อยจ้ะ น่ากินกับตัก แค่นั้น อืม อืมเทเลยสิฮะ เทเลยเทเลย อืมพี่น้อง นี่ค่ะ อืมแซ่บแซ่บ เด้อบัดนี้รอไปตากินน้ำยายเด้อ อาคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายเรพาเฮ็ดพากินในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ